สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกับผม bomzaghi4 แล้วก็มาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกกันต่อเลยนะครับตอนนี้การแข่งขันแต่ละซีซั่นของเรานะครับก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับในคลิปนี้พามาชมอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจของกลุ่ม F ครับซีซั่นที่ ยี่สิบสี่ ซีซั่น full team ครับเป็นการพบกันในนัดสุดท้ายระหว่างคุณโอ๊ตกับคุณรันนะครับฝั่งคุณโอ๊ตนะครับก็จะใช้ full team Tottemham Hotspur นะฮะส่วนคุณรันก็เป็น full team Bayern Munich เช่นเคยครับ
ครับผมอ้นนะครับ ลงแข่งมาหลายซีซั่นแล้วฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ชื่อรันสลันนะครับ ฝากติดตามเชียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับฝั่งสเปอร์ของคุณโอ๊ตนะฮะใช้แผน สี่ สาม หนึ่ง สอง ของซานโตสครับผู้รักษาประตูเป็นฮุโกโยลิสนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยโทบี้อันเดเวเรลยินคู่กับดาวิสันซานเชสนะครับแบ็กซ้ายเป็น best player บอลเงินครับเบนเดวีสแบ็กขวาเป็นแซตออริเยนะฮะแผงมิดฟิลด์สามคนนะครับตองกี้อุนโดเบเล่นะครับมุซาซิโกโก้แล้วก็โจบานี่โลเซลโซนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเดเล่อลี่แล้วก็คู่ซุน่าจะวางเป็นซอนฮุมินนะครับผมยืนคู่กับแฮร์รี่เคนนะครับ ส่วนฝั่ง Bayern Munich ของคุณลันนะครับผม สี่ สาม หนึ่ง สอง ของซานโตสอีกแล้วครับผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คานครับคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยฟรานซ์เบคเคนบาวเวอร์ยืนคู่กับแบงจาแมงปาวานะครับแบ็กซ้ายเดวิดอาราบาครับแบ็กขวาโยโชคิมิกนะครับผมแผงมิดฟิลด์สามคนนะครับฟิลิเป้โคตุนโยนะครับชาบี้มาติเนสแล้วก็โลธามาเทอุสนะครับโทมัสมูลเลอร์เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับคู่ซูน่าก็ใช้เป็นโรเบิร์ตเอเบดอฟสกี้ยืนคู่กับคาวไฮโดมินิเก้ตัวโกงเช่นเคยครับ เอาละครับดูจากตารางแล้วเนี่ยคู่นี้เป็นการแย่งกันเข้ารอบนะฮะแล้วเป็นการแข่งขันในนัดสุดท้ายของกลุ่มนี้นะครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งของสเปอร์ของคุณโอ๊ตนะฮะเป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับมาในชุดเสื้อสีขาวครับส่วน Bayern Munich ของคุณลันก็มาในชุดเหย้าครับผมเป็นชุดสีแดงครับเริ่มเกมมายังไม่รีบนะฮะสเปอร์แต่ว่าโดนตัดไปได้ครับมูลเลอร์ทันหรือเปล่าครับซิสโกโก้สไลด์มาแต่ไกลแต่ไม่ถึงบอลครับบอลอยู่ที่มูลเลอร์ไหลไปให้กับลูมินิเก้ก็ล้ำไปครับท่านผู้ชมเหลื่อมไปนิดนึงนะฮะโอ้โหไม่นิดครับ ประมาณหนึ่งเก้าเลยนะฮะ ออกตัวไวไปหน่อยครับแล้วมุลเลอร์ได้บอลช้าไปด้วยนะครับ เป็นลูกฟรีคิกระยะสั้นๆครับ เบนเดวีส เป็น หนึ่งเดียวในชุดนี้นะฮะที่เป็นบอลเงินนะครับแบ็กซ้ายของสเปอร์ มูลเลอร์ตัดเกมได้ครับ ลูมินิเก้ฝากไว้ที่มาร์ติเนสครับแล้วเลวานขอพลิกครับเดนิสันซันเชสก็วิ่งลงไปรับต่ำนะฮะจังหวะนี้มาติอุสเติมขึ้นมาเปิดเข้ามาได้ครับแต่ว่าข้างในไม่มีใครครับมงเคลียร์มาได้ครับมูลเลอร์ไปเก็บแต่ว่าไม่ผ่านเดลี่อาลี่ครับแล้วตอนนี้สเปอร์จะสวนกลับครับแฮร์รี่เคนไหลคืนไปที่ซอนฮุงมินครับสปีดหนีปาวาไม่ทันครับ คือโดนเบียดโดนลังนิดนึงนะฮะทำให้สเปอร์อ้าวแล้วโอลิเวอร์คานจังหวังครับโอ้โห เกือบเสียท่าให้กับซอนฮูมินครับดีที่ยิงไม่เข้าโอ้โหเกือบไปครับท่านผู้ชมเกือบโดนลงโทษครับโอลิเวอร์คานโอ้โหคุณรันคงใจหายแวบเลยนะ <laughs> จ่ายติดอีกแล้วครับทันหรือเปล่าครับมาติอุสยังทันอยู่ครับแต่ว่าอันนี้ไม่ทันแล้วซิสโกโก้ โลเซลโซเบิร์นมาให้กับซองฮงมินครับจะเบิร์นเป็นสามเหลี่ยมให้กับซิโซโก้ติดมุลเลอร์ครับแล้วบอลกลับไปเป็นฝั่งของบาเยิร์นครับ เบิร์นมาด้านซ้ายคูตินโญ่ไม่ทันครับ เป็นบอลของอูดูเบเล่แล้วโดนอาราบาแย่งไปครับมาแล้วฮะบาเยิร์นลูมินิเก้เลวานคืนมาที่ลูมินิเก้ครั้งหนึ่งแล้วไหลไปตรงว่างๆตรงนั้นแล้วเลวานถลำเสียหลักไปหน่อยครับโดนเบียด บอลเลยไปเข้ามือของโฮเกอร์โยลิสครับ ดูจากผู้เล่นแล้วเนี่ยสเปอร์เป็นรองบาเยิร์นอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าอาจจะไม่มีนักเตะที่เป็น iconic หรือว่า feature อาจจะไม่ได้มาบ่อยนะฮะจังหวะนี้ครับมาดูอาลี่ก่อนไม่ถึงครับโดนตัดไปก่อนนะฮะแสดงว่าคุณโอ๊ตก็อาจจะเป็นแฟนตัวยงของสเปอร์หรือเปล่านะครับ อาจเป็นได้นะฮะ ถือว่าเพิ่มอรรถรสในการแข่งได้ดีทีเดียวครับ บอลเป็นของบาเยิร์นครับลูมินิเก้มาเทอุส คือมาที่ลูมินิเก้แล้วไปที่มาเทอุสครั้งหนึ่งคืนมาอีกรอบหนึ่งลูมินิเก้ปล่อยบอลไหลแล้วจิ้มต่อมาให้กับมูลเลอร์ตวัดไปด้านในแล้วอันเดเวลโอ้โหจับบอลไม่อยู่ หนึ่งศูนย์ เลยครับท่านผู้ชมโอ้โหอันเดเวลครับ คือพยายามที่จะจับบอลแล้วแต่ว่าชะงักไปนิดนึงนะฮะเคลียร์ไม่ทันนะครับเป็นจังหวะที่ลูมินิเก้เนี่ย speed ไปพอดีนะฮะก็เลยไปเข้าจังหวะพอดีเลยครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับ โอ้โหจะโทษเขาก็ไม่ได้นะคือบอลไปเข้าเท้าเขาพอดีอ่ะแต่ว่าเคลียร์ไม่ทันครับดูฮะชะงักไปนิดนึงแล้วเป็นจังหวะเดียวกับลูมินิเก้เนี่ย speed มาพอดีนะฮะท่านผู้ชมแล้วไปเข้าทางพอดีเป๊ะเลยฮะ ดูครับ จ่ายมามุลเลอร์ครับ จ่ายไม่ได้เปรียบแล้วนะแต่ว่าบอลไปเข้าทางเอ่ออันเดเวเลนะครับเหมือนเป็นเหมือนประมาณว่าหยุดบอลให้กับลูมินิเก้เข้าฮอตเลยฮะจังหวะมันต่อเนื่องไปนะครับโทษเขาก็ไม่ถูกทีเดียวครับอาจจะเป็นโชคร้ายของเขาก็ด้วยนะฮะ เอาละครับมีประตูเกิดขึ้นแล้วครับบาเยิร์นมิวนิกขึ้นนำสเปอร์ไปก่อนครับผมจากลูมินิเก้นาทีที่สามสิบห้าครับ รูปเกมก็ยังไม่ดูไม่เลวร้ายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะเสียขบวนไปหรือเปล่าครับมาอีกแล้วครับลูมินิเก้พลิกแล้วปั่นโอ้โห สองลูกติดต่อครับเข้าให้ลูมินิเก้แล้วเหมือนเป็นอดิเวลอีกแล้วครับโอ้โหพยายามที่จะเข้ามาสกัดบอลนะฮะแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับเอาลูมินิเก้ไม่อยู่ครับดูครับ แต่งพยายามที่จะแต่งเข้าขวาแล้วค่อยๆป้ายไปที่เสาไกลครับ โอ้โหอันเดเวลพยายามที่จะมาสกัดมาบล็อกแล้วนะฮะแต่ไม่ทันจริงๆครับ ดูครับพยายามฉีกหนีแล้วตวัดเข้ามาโอ้โห โทบี้อเดเวเดลพยายามที่จะแหย่ขาสกัดเสาแรกนะฮะแต่ว่าลูมินิเก้หักกลับมาแล้วยิงไปที่เสาไกลครับเพื่อล็อกเข้าเท้าขวาสองลูกภายในไม่กี่นาทีครับคุณรันขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอ้โหลำบากแล้วครับคุณโอ๊ต กำลังเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้าย ช่วงแรกรูปเกมดูสูสีกันนะครับแต่ว่าตอนนี้โดนไปสองลูกแบบนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีผลต่อรูปขบวนยังไงบ้างนะครับ มาดูสเปอร์บ้างครับ จับบอลไม่อยู่ครับซอนฮูมินเลยไปถึงเบคเคนบาวเวอร์เลยฮะ กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกครับ บอลเป็นของบาเยิร์นด้วยครับคูตินโญ่ตวัดไปตรงกลางครับ มาร์ติเนส ยัดไปให้กับลูมินิเก้เอ้าจับบอลลั่นไปนิดนึงครับโลเซลโซพยายามที่จะมาแย่งแต่ยังได้อยู่เอ้า <laughs> มีเตะอัดซ้ำด้วยนะครับแถมไปก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับดูฮะเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับผมก็ถือว่าบาเยิร์นเนี่ยมาโหมในช่วงก่อน หมดเวลาครึ่งแรกนะครับทำให้โอกาสมีเยอะกว่านะครับสเปอร์ของคุณโอ๊ตก็มีโอกาสไปครั้งหนึ่งนะฮะแต่ยังไม่มีประตูนะครับมาชมเกมอีกสี่สิบห้านาทีครับไม่มีฝั่งไหนเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยครับ พยายามที่จะตวัดมาให้กับเลวานครับ อ้าวแล้วขึ้นบอลไม่ดีครับคุณโอ๊ตแต่ว่าก็ยังดักได้อยู่ครับเดลิอาลีทันหรือเปล่าครับไม่ทันฮะ ล้มตัวสกัดได้สวยครับ มาติอุสยัดไปให้กับลูมินิเก้อีกแล้วครับต้องระวังลูมินิเก้ให้ดีครับ เดวิสเบิร์นยาวแบบนี้ซองฮมินมงมาด้านในครับเดเลอาลีและด้านขวามีเติมขึ้นมาครับอินโดเบเล่ speed หนี อาราบาพยายามจะตัดเข้ามาด้านในนะครับไม่ผ่านอาราบาครับโอ้โห คูตินโญ่สไลด์ได้สวยครับกวาดมาด้านในแล้วเลยไปหมดเลยครับอันเดเบเล่ตัดได้ครับโลเซลโซยัดไปให้กับซองฮมิน จะชิงวันทูกับเฮลิเคนครับแต่เลือกไปด้านขวาอินโดเบเล่แล้วคือมาที่เฮลิเคนจับบอลแล้ว ยิงแล้วเสียหลักครับท่านผู้ชมไม่ได้ยิงด้วยโดนบล็อกสามคนครับเฮลิเคนวันนี้ยังแผงและแผงฤทธิ์ไม่ออกครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับสเปอร์ เดเล่ลี่ยัดไปใหม่ครับความหวังอยู่ที่แฮร์รี่เคนครับพลิกได้แล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โห ออกกรอบไปพอสมควรทีเดียวครับ โอลิเวอร์คานก็วัดระยะแล้วนะฮะ ไม่พุ่งปัดนะครับ โอ้ยังตีไข่แตกไม่ได้ครับสเปอร์แต่ก็พยายามได้ดีทีเดียวครับใกล้เคียงเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นบอลของสเปอร์อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าครับแฮร์รี่เคนเอาไม่อยู่ครับ ตอนนี้คุณโอ๊ตก็ พุ่งเป้าไปที่แฮร์รี่เคนนะฮะเป็นตัวความหวังของเขานะครับ มาร์ติเนสมาด้านซ้ายครับคูตินโญ่ คือมาที่มาร์ติเนสครับเป็นตัวบัญชาการตรงกลางนะครับวันนี้มาร์ติเนส คูตินโญ่อาราบาเติมขึ้นมาครับเจอกับอุริเย จะผ่านตัดเข้ามาด้านในได้ด้วยครับโอ้โหแล้วผ่านไปหมดเลยลูมินิเก้ไม่ถึงครับต้องรีบเคลียร์ครับสเปอร์แล้วจะสวนกลับหรือเปล่าครับซอนฮูมินแฮร์รี่เคนด้านขวาก็มีครับมียูนิเบเล่เติมขึ้นมาโอ้แล้วจับบอลยังไงครับตวัดเข้ามาแล้วแฮร์รี่เคนวิ่งย้อนไปไหนอ่ะโอ้โห เหมือนจะพยายามกลัวล้ำหน้าหรือเปล่าครับวิ่งย้อนลงไปครับแฮร์รี่เคนจังหวะเมื่อสักครู่ทำให้เสียขบวนไปเลยครับเกมลุกของสเปอร์ขาดช่วงไปอีกแล้วครับ ตัดเกมได้ครับซานเชสจะเอาใหม่ครับจะเบิ้ลจะเอาไปหน่อยครับไม่ถึงแฮร์รี่เคน อ้าวดักได้ดีครับอูนิเบเด้มาดูสเปอร์บ้างครับเคน ซองฮุมินเล่นกับซิสโกโก้ครับเล่นกันสามคนครับซองฮุมินอีกครั้งหนึ่งแล้วแฮร์รี่เคนโล่งแต่ว่ายังไม่จ่ายครับให้จังหวะนี้แล้วล้มตัวกวาดบอลยิงโอ้โหเข้าไปแล้วครับโอ้โห แฮร์รี่เคนเอาจนได้ครับคือรอจังหวะรอเชิงอยู่พักใหญ่นะฮะ วิ่งลงวิ่งลงนะครับดูเหมือนว่าจะกลัวจะหลุดล้ำหน้านะครับก็เลย แล้ววิ่งขยับลงขยับขึ้นขยับลงขยับขึ้นนะฮะคุณโอ๊ตก็ยังไม่จ่ายนะครับมาจ่ายจังหวะนี้ยังดีที่เข้าประตูไปนะครับเพราะว่ายิงแล้วเสียหลักไปด้วยครับดูครับโดนเบียดทั้งอาราบาทั้งแบ็คเคนบาวเวอร์โดนกระแทกไปไหลต่อไหลแล้วเสียหลักล้มไปนะครับแต่ยังดีที่วิถีของบอลนะครับเข้าเสียบมุมไปครับเอาละครับสเปอร์ตีตื้นมาหนึ่งประตูต่อสองจากแฮร์รี่เคนนาทีที่เจ็ดสิบแปดครับยังมีความหวังอยู่นะฮะอย่างที่บอกนะครับคะแนนในกลุ่มนี้เนี่ยคู่นี้เป็นคู่สุดท้ายนะครับผมต่างก็แย่งกันเข้ารอบสุดท้ายต่อไปนะครับคือแข่งเท่ากันคะแนนเท่ากันอยู่นะฮะ ต้องมาดูว่าแมตช์นี้แล้วอีกแมตช์หนึ่งนะฮะผลจะเป็นแบบไหนครับสเปอร์ต้องโหมบุกบ้างแล้วครับอย่างน้อยก็แบ่งแต้มไปก็ยังดีครับแต่ว่าตอนนี้บาเยิร์นตัดได้ครับลูมินิเก้มาอีกแล้วโอ้โหไม่ยิงครับคืนไปที่เลวานแล้วคืนไปเสียจังหวะไปเลยอ้าวแล้วไปแย่งกลับมาได้ครับลูมินิเก้เจอกับอเดวิลแล้วแล้วโอ้โหเดวิสลงมาช่วยด้วยครับคุบมานะฮะแบ็กซ้ายของสเปอร์แล้วตอนนี้สเปอร์จะสวนกลับครับไฮริเคนทำชิ่งไม่ได้ครับโดนดักอีกแล้วพยายามที่จะสวนก็สวนไม่ได้ครับคุณโอ๊ต อ้าว ถลำไปนิดนึงครับอืมถลำอีกรอบนึงโอ้เสียจังหวะไปในช่วงท้ายครับทดเวลาหนึ่งนาที บาเยิร์นกำลังจะเก็บสามคะแนนได้แต่นั่นแหละครับโอ้โห หมดเวลาการแข่งขันครับก็ ชิงจังหวะกันไปชิงจังหวะกันมานะฮะสุดท้ายนะครับผมก็เป็นทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเก็บสามคะแนนไปได้ในแมตช์นี้นะครับยิงสองครั้งเนี่ยเข้ากรอบสองครั้งเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะและอีกแมตช์หนึ่งนะครับก็เป็นทางฝั่งของคุณโอ๊ตเนี่ยไปโอ้โหแก้ตัวได้สำเร็จนะครับไปชนะที่บ้านของคุณรันได้สามประตูต่อศูนย์เลยนะฮะสรุปตารางคะแนนนะครับคุณโอ๊ตกับคุณรันเนี่ยมีสิบคะแนนเท่ากันแต่ว่าคุณโอ๊ตมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าบวกสี่นะฮะทำให้เข้ารอบเป็นที่สองของกลุ่มไปนะครับฝั่งที่หนึ่งของกลุ่มก็คือยูเวนตุสของคุณป๊อกนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ